我依然在等你。任随你走遍天际，云卷之后有云起，你的沿途从此不见我不提。
เนี่ยภารกิจวันๆเนี้ยค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็มาส่งลูก พอเรามาส่งลูกใช่ไหม ส่งลูกแล้วก็ แวะที่ร้านกาแฟ คิดว่าจะกินเมนูอะไรไง เพื่อเป็นการเทสว่า เอ๊ะวันนี้เด็กชงดีไหมนะ เราก็พยายามที่จะปรับปรุงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความชอบตัวเองอ่ะ เป็นคนที่ชอบหวานน้อย บางทีก็ เอามาเขาเรียกว่าอะไรนะ เอามาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้ แต่ว่าเราก็จะมาดูเรื่อยๆค่ะว่า มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะกับเมนูเหล่านี้เราก็จะมาดูว่าเมนูขายดีประจำวันนี้คืออะไรอะไรประมาณเนี้ย
还可见遗忘却又听一场，
แล้วเด็กๆก็จะชอบนะ แล้วก็มาทักทายลูกค้าบ้าง
别挣扎，
ทักทายพนักงานบ้าง
是个安置的流浪，
แล้วก็ร้องเพลง
在吞噬
ท้องชินฟ้า
心一座空的幻想，那相谁是两下还不撒
เนี่ยมันก็จะมีความสุขนะแบบเนี้ย
谁孤花，
แล้วก็ไปหาซื้อของกิน
十年荒诞又相望。
ทักทายพนักงานคนขับรถ ก็จะสนุกสนานเงี้ยค่ะ
醉我
คนขับรถส่งน้ำแข็ง
颠沛流离的变化，
เขาก็จะส่งในมอ.ด้วย
不兜转一世缘，是是非非的过往，
เดี๋ยวก็ต้องกลับไปอ่านหนังสือแล้วล่ะค่ะ
当执念
เพราะว่าพรุ่งนี้จะต้องมี
化成
บรรยายครูสมาธิในหัวข้อของ
了。
อาการกิริยา
这一
บรรยายแทนอาจารย์สมบัติเนาะก็โอเค
怎知人如尽两相望，怎会烦
เพลงนี้ชอบ
心红了眼眶？这一我想，愿乘风归去来兮，层层相思落满地，卷起珠帘，唯有一袭情意。梦一场江南烟雨，无愁亦无惧天际。一夜清欢，谁在旁白首共泣？一夜清欢，谁在旁白首共泣？